ชิดยังอ่ะ
ร้องชิดอย่างเดียวเลย
ใคร เนี่ยดู
หน้าหนาวนะพี่ใบไม้มันผัดใบหมดเลย
นะ ใช่
ไอ้เพิ่งออกหน้าหนาวไอ้เก็บหยก
ป่ายังอยู่แต่มันไม่เขียว เปไปแล้วครับ อย่าออแน่ ออกคลิปแล้ว เปไป ยิงวิ่งเราดูเหมือนแบบ มักน้อยกันจังเลยนะ
ไม่รู้ไหม
ไปสินาคาไปได้ตอนนี้
แต่ผมดูคลิปของพี่ขวัญ แล้วก็มีพานธูปเทียน
แล้วยังไง นะแค่นั้นแหละ
ถ้าสมมุติจะลงนะพี่ผมว่าเราลงเลยดีกว่า
หรือจะไปเอา
เราขึ้นเอ้ยเราลงนี่ห้าเราขึ้นเข้าไป
รูเนี้ยใช่รูนี้รูนี้รูนี้
ลงวน
คือไม่เสี่ยงไงกลัวแล้วไอ้ฮอนด้ามาด้วย คราวนี้เราลงมาแค่แถวนี้นี่แล้วก็หยุด เฮ้ย trail อันนี้แย่กว่าใช่ไหมงั้นแล้วเดี๋ยวไป trail B ถ้า trail อันนี้มันแย่กว่า trail B trail B ก็ต้องง่ายดิ ใช่เหรอเต็มที่ก็700ปวด จนรู้สึกร่างกายมัน
แต่เขา
ต้องดูคลิปพี่ต้องดูคลิปพี่ อย่างนี้แหละเกาะช้างก็อย่างเงี้ย
เข้าป่า
เป็นช่วงๆเลย ขวัญกระเจิง
ร้านด้วย ขันห้า
เฮ้ยกล้วยนี่เขาให้เรากินได้ไหม ไม่ใช่เหรอ
ข้างในไม่ได้อะพี่ไม่ได้
แค่นี้ได้แค่นี้
ที่กระเป๋าไอ้พี่กระปุกพี่ ตรงนี้ ดีที่มันเป็นทางลูกยากพี่ ทางไม่มีอะไรบัง
ใส่ไปกี่งานแล้วคู่นี้
เยอะด้วย
ใช่
อันนี้ดีนะพี่
ดีแล้ว
ใช่ตรงนั้น
อัพความเร็วหน่อยไม่ได้เลย
มาแต่มันดีคืนไวนะเห็นเลยอะ
คิดแค่สองรอบเลย
จิบน้ำบ้างเปล่าเนี่ยเรา
ยังไม่เคยเจอสภาพนั้นนะสิ
ยังครับ
แต่เย็นสบายเลยนี่เดี๋ยวจะเจอของจริงแล้วนะ
เพิ่งเริ่มเลย
อันนี้ไม่โกหกใช่เนี่ยจะเริ่มจากตรงนี้อันนี้ของจริงคือนี่ดิ่งขึ้นไปนู่นเห็นไหม ไหวไหม
ได้แล้วนะกลับ comeback ได้แล้ว
เออ